คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมา pick a card อีกแล้ว เปิดหน้ากันสักนิดสักหน่อยนะคะ เพราะไม่ได้เปิดมานานมาก <laughs> นะคะ ก็วันนี้นะคะมาเล่น pick a card นะคะ หัวข้อก็คือนิสัยที่น่ารักนะคะของชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะคะ มาดูกันว่าชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนั้น มีนิสัยที่น่ารักอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเฉพาะเจาะจงให้อีกนะคะ โดยการที่มาเล่น pick a card กันนะคะ มีให้เลือก3 choice ค่ะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ต้องเข้าแล้วนะคะ สปอนเซอร์นะคะ มีให้เลือก3 choice นะคะ 1 2 และ 3 นะคะ เอาด้านเดียวกันแล้วกันนะคะ มีให้เลือก3 choice นะคะ สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ เลือกอันที่ดึงดูดคุณที่สุดนะคะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเลือกที่ดึงดูดคุณที่สุดนะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วนะคะ มาดูคำทำนายกันเลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่สีขาวก่อนเลยนะคะ สีขาวมาดูกันว่าชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนั้นนิสัยที่น่ารักของคุณคืออะไร Eight of Swords นิสัยที่น่ารักของคุณอันดับแรกเลยเนี่ย เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อ คือแบบเหมือนไม่ยอมจำนนต่อสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเจอปัญหาเจออะไรรุมเร้าอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะคะ คุณก็จะยังคงหยัดยืนยังเชื่อมั่น ยังมีพลังให้กับตัวเอง มีความหวัง มีความเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไป เดี๋ยวมันต้องมีทางแก้ มันต้องมีทางออกนะคะ คือมีสติที่ดีต่อเวลาที่เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีสติอยู่กับตัวเองเสมอนะคะ นี่คือนิสัยที่น่ารักของคุณอันดับแรกนะคะ นิสัยต่อมาค่ะ นิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนที่เลือกสีขาวนี่คืออะไร Two of Swords เช่นเดียวกันอย่างที่บอกนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ หนึ่งคือมีความหวัง มีพลัง มีความเชื่อมั่นให้กับตัวเองว่าจะต้องฝ่าฟัน แล้วก็เดี๋ยวมีทางออกทางแก้แน่นอน อันดับที่2คือคุณเป็นนักสู้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรก็แล้วแต่นะ คุณสู้ตาย คุณสู้แบบสู้ไม่ถอยอ่ะ ต่อให้มันจะแบบมืดมนหรือว่าจะแบบไม่มีทางสู้ยังไงคุณก็สู้ คือมีความเป็นนักสู้มากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ นิสัยที่น่ารักของคุณ The Hangman นะคะ นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนที่คิดก่อนทำ คิดก่อนพูด คิด ก่อนตัดสินใจอะไรต่างๆ อย่างดีเสมอ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ความคิด ในการพิจารณาสิ่งต่างๆเนี่ยอย่างถี่ถ้วนเสมอนะคะ คือไม่ใช่เป็นคนที่ ใจร้อนหรือเอาแต่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะคิดแล้วคิดอีก คิดนู่นคิดนี่ ถ้าจะซื้อของก็คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก ถ้าจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ก็คิดแล้วคิดอีก คิดแบบอย่างดีที่สุด ถี่ถ้วนที่สุดนะคะ เพื่อให้ผลออกมาดีที่สุดนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นคนคิด แม้แต่จะพูดอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะ คิดก่อนที่จะพูด คิดก่อนที่จะทำอะไรนะคะ ต่อมาค่ะ นิสัยที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งของคุณคืออะไร Page of Wands นะคะ คุณเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้นะคะ ชอบพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เวลาที่คุณ ใช้ชีวิตเนี่ย คุณมักจะแบบชอบเรียนรู้ ชอบใฝ่หาความรู้ ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบที่จะ คือมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็กระตือรือร้นที่จะพัฒนา skill พัฒนาศักยภาพ พัฒนาความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้คือนิสัยที่น่ารักของคุณค่ะ และสุดท้าย Two of Pentacles นะคะ นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือความสมดุลนะคะ หมายความว่าคุณมักจะรักษาสมดุลของชีวิตได้อย่างดี balance ชีวิตได้ดีนะคะ ทำงานกับการพักผ่อนนะคะ หรือว่าการให้เวลากับครอบครัวกับการทำงานหรืออะไรต่างๆ คุณหรือแม้แต่เรื่องเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะมีการรักษาสมดุลรักษา balance ชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่คือนิสัยที่น่ารักของชาวที่ เลือกสีขาวนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนที่เลือกสีขาวนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนที่เลือกสีเหลืองนะคะ มาดูกันว่า นิสัยที่น่ารักของคุณคืออะไร Nine of Swords นะคะ นิสัยที่น่ารักของคุณอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจผู้คน ใส่ใจมีความ เหมือนกับว่า พัฒนาตัวเองเสมอ คือคุณเป็นคนที่ตั้งใจจริงมากๆที่จะทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด อยากจะ ทำสิ่งดีๆเพื่อผู้คน อยากจะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุด ให้เป็นแบบดีที่สุดสำหรับทุกคน อยากจะเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย คือคุณพยายามทำดี พยายามตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่าง เลยทำให้คุณแบบเหมือนแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆ แคร์แล้วก็ใส่ใจความรู้สึกผู้คนมากๆ แล้วก็มักจะมาทบทวน คือเหมือนโฟกัสตัวเอง ขัดเกลาตัวเองอยู่เสมอตลอดเวลาแล้วก็แบบ พยายามจะพัฒนาตัวเองเสมอนะค่อนข้างเป็นคนที่คิดละเอียดเยอะนะคะใส่ใจผู้คนมากๆนะคะนี่คือนิสัยที่น่ารักของคุณนะคะ แต่ก็อย่าคิดมากจนเกินไปเนาะเราก็ทำดีที่สุดของเราแล้วนะคะอ่ะนิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างนึงคืออะไร Justice นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะมีความเด็ดขาดมั่นคงนะคะมีความเป็นผู้นำมีการตัดสินใจที่ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมีความเป็นผู้นำสูงมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะนิสัยที่น่ารักของคุณคืออะไร The Hierophant นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างคือคุณเป็นเหมือนแบบนักบวชนักบุญนะหลายๆคนที่ดูคลิปนี้นะและเป็นลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนที่เข้ามาเลือกสีเหลืองเนี่ยนะคะคุณน่าจะมีความแบบว่า เข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมเข้าใจธรรมะโลกธรรมอะไรต่างๆเป็นอย่างดีเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะมีเมตตามีบารมีนะมีความเมตตาสูงมีความกรุณาสูงมีความอ่อนโยนมีความเย็นมีความสงบนะคะมีความแบบเหมือนนักบวชนักบุญนะนึกออกไหมที่แบบว่า มีใจที่งดงามมีใจที่นิ่งสงบนะแล้วก็ มีความตั้งมั่นที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อโลกใบนี้นะมีจิตใจที่สงบสุข เหมือนกับว่า มีความเมตตากรุณาต่อผู้คนนะแล้วก็มีความสงบเยือกเย็นในตัวนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบชอบธรรมะชอบฟังธรรมะชอบนั่งสมาธิชอบสวดมนต์ด้วยนะคะคือใฝ่หาธรรมะใฝ่หาแบบ อะไรอย่างนี้เลยนะคะ อีกอันนึงค่ะ Six of Pentacles นะคะนิสัยที่น่ารักของคุณคือคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้คนคือเห็นคนลำบากไม่ได้ นะ มีความเมตตากรุณาสูงมีน้ำใจมีความเสียสละมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สูงนะคะชอบช่วยเหลือผู้คนชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะที่กำลังประสบความเดือดร้อนหรือแม้แต่แบบ เห็นใครลำบากแล้วก็จะต้องแบบยื่นมือไปช่วยนะคะนี่คือนิสัยที่น่ารักของคนค่ะ และสุดท้าย The Emperor นะคะนิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างนึงคือความ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวดูจากกองนี้แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีภาวะผู้นำสูงนะคะมีความมั่นคงมีความแข็งแกร่ง มีจิตใจที่แข็งแกร่งมั่นคงมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงนะมีความเป็นผู้ชายสูงเลยคือมีความแมนๆอะลุยๆแล้วก็เด็ดขาดมั่นคงนะในขณะเดียวกันก็นึกถึงจิตใจของผู้อื่นเหมือนกันนะทำอะไรก็คือจะคิดแบบรอบด้านนะคะมีความ เป็นพ่อมีความเป็นผู้นำมีความแบบ ฟันธงอะไรต่างๆนะคะมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมั่นคงนะคะนี่คือนิสัยที่น่ารักของคุณนะคะแล้วก็มีความเมตตามีเมตตาบารมีสูงนะคะในลักษณะของผู้ชายมีความแบบ แมนแมน สั้นๆกระชับอะไรอย่างเงี้ยไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่อ้อมโลกอ่ะ มั่นคงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีเมตตาบารมีสูงนะคะและนี่ก็คือนิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนที่เลือกสีเหลืองนั่นเองนะคะต่อมาค่ะคนที่เลือกสีแดงนะคะมาดูกันว่านิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนคืออะไรFour of Wands นะคะนิสัยที่น่ารักของคุณคือความมั่นคงนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรักครอบครัวนะคะมีความเบิกบานนะคะมีความแบบว่าใส่ใจครอบครัวสูงนะคะThree of Swords นะคะ นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างคือเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งนะคะไม่ว่าต้องเจอกับอะไรก็แล้วแต่คำพูดอะไรมันไม่ระคะระคายคุณเท่าไหร่คือแบบ โอเคมาเถอะแต่ใจฉันเข้มแข็งฉันจะรอดผ่านไปได้นะไม่สนใจอะไรเป็นคนที่มีนิสัยที่น่ารักแบบนี้เหมือนกันนะแล้วก็คุณก็เป็นคนระมัดระวังความพูดของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะไม่ทำให้ใคร เจ็บปวดหัวใจนะAce of Swords นะคะนิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างคือเป็นคนที่สู้ไม่ว่าจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคใดๆคุณสู้คนเดียวได้เลยคือแบบ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆด้วยตัวคนเดียวคือเป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือคุณสามารถพึ่งตัวเองได้แล้วก็สามารถผ่านพ้นทุกช่วงเวลาทุกความท้าทายไปได้อย่างแน่นอนด้วยความที่คุณเป็นนักสู้แล้วก็ลุยทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองนั่นเองนะคะKnight of Cups นะคะนิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างคือเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหวแล้วก็ชอบ ให้ความรู้สึกดีๆกับผู้อื่นนะคะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจมีความรู้สึกดีๆให้กับผู้คนเสมอมาเติมพลังเติมกำลังใจให้กับผู้คนอยู่เสมอนะคะแล้วก็ เป็นคนที่แบบอ่อนโยนอ่อนโยนแล้วก็ สามารถ ผ่านพ้นหรือว่าทำอะไรประสบความสำเร็จด้วยความอ่อนโยนด้วยความมีน้ำใจของคุณนี่แหละแล้วก็เป็นคนที่ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆทำอะไรต่างๆนะคะไม่รีบร้อนนะคะนี่ก็คือนิสัยที่น่ารักของคุณค่ะ สุดท้ายค่ะFive of Pentacles นะคะนิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างคือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเข้าหาผู้คนน่ะ เข้าหาเป็นคนเข้าหาผู้อื่นเป็นคนที่ มักจะมองเห็นคุณค่าของผู้อื่นเสมอนะคะก็จะแบบ รู้ว่าคนนี้เก่งคนนั้นดียังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเข้าหาผู้คนนะคะขอความช่วยเหลือทำให้คนอื่นที่เขาได้รับขอความช่วยเหลือเขาก็รู้สึกดีนะเพราะรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเขาเห็นความสามารถเห็นศักยภาพในตัวเขานั่นเองนะคะและนี่ก็คือภาพรวมของ Pick a Card วันนี้นะคะสำหรับลัคนาราศีมีนหรือราศีมีน ที่เลือก สีแดงนั่นเองนะคะวันนี้ไม่ได้มีไพ่พิเศษมาเนอะนอกสถานที่แต่ว่าเราจะเปิดไพ่อีกหนึ่งใบเพื่อสร้าง ขอหนึ่งใบสำหรับชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนเพื่อสร้างการตื่นรู้ หรือว่าสร้างความเบิกบานในหัวใจใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณมาดูกัน คุณได้ใบนี้ค่ะ Eight of Swords นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะคะ ที่มาดูคลิปนี้นะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Swords นะคะ นั่นหมายความว่า ชีวิตของเรามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือความกังวลอะไรอย่างเงี้ยที่มันอาจจะเกิดขึ้นในจิตใจของเรานะ แต่ว่าจริงๆแล้วความกังวลมันเป็นสิ่งที่ อาจจะเกิดขึ้นอยู่หรืออาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะ ความกังวลหรือความกลัวมันเกิดจากความที่เรา ยังไม่พบหรือยังไม่เจอหรือว่ากลัวไปเองนะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือแค่เราเปิดตานะ เราจะรู้เลยว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆมันไม่ได้น่ากลัวเลย มันมีทางออก มันมีทางแก้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอ นะคะ เมื่อเราเจอเราเห็นเราเปิดตาของเรา เราใช้สติปัญญาของเราดูจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยนะคะ ทุกอย่างมันไม่มีความผิดพลาด มันไม่มีความล้มเหลว มันมีแต่การเรียนรู้ทั้งนั้น ทุกๆสิ่งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราเจอ ชีวิตที่เราต้องเจอทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นบทเรียนอันล้ำค่าของเรานะคะ ที่ใครก็ ไม่ได้ประสบพบเจอเช่นเดียวกับเรานะคะ ขอแค่เราแค่เปิดตาเปิดใจมุมมองมันด้วยทัศนคติที่ดีนะคะ ทุกครั้งที่เรามองอะไรด้วยทัศนคติที่ดี มุมมองที่ดี เราจะสามารถอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามองด้วยอคติ หรือว่ามองด้วยความกลัวความกังวลไปเองอะไรเงี้ย เราจะเสียเวลาในการมีความสุขมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ ขอให้คุณเปิดตา เปิดใจ มองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยทัศนคติที่ดี มุมมองที่ดีนะคะ แล้วก็ เมื่อเรามองทัศนะด้วยทัศนคติที่ดี เรื่องใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามองด้วยอคติ เรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรก็แล้วแต่นะคะ มองด้วยทัศนคติที่ดี ก็จะได้พบเจอ กับความรู้สึกที่ดีๆนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือ Pick a Card วันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแฟนเพจ aum tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุข YouTube Channel aum tharinee แล้วก็ TikTok อ้ำ_3 ทีธารินีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย